เห็นพี่เซียร์ครับผม ติดพี่เซียร์มากเลย นั่น นั่น เห็นพี่เซียร์แล้วนั่น ทางนี้ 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 ติด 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 คิดถึง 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 คิดถึงพี่เซียร์เขา โอ้ โอ้ ไม่สนใจคุณพ่อเลยครับ สนใจแต่พี่เขา นี่ โอ้ ลงไปดูเลยนะ ป่าหญ้า โอ้ หญ้า หญ้าสวย โอ้ย หญ้าสวยเลย งามโชค เอา เอา ค่อยๆ กระดึบ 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 เอา กระดึบ กระดึบ สวัสดีครับ อยู่กับพวกเรา Ole FC Thailand ครับ วันนี้ก็เป็นอีกวันนะครับ ที่เราพางามโชคออกเดินตอนเช้าครับ ออกเดินตอนเช้าเพื่อวอร์มร่างกายครับผม อบอุ่นร่างกายให้ตัวร้อนนะ ตัวร้อนๆ ตัวอุ่นๆ นะครับ เพราะว่าเวลาคุณหมอมาขอเจาะเลือดครับ ขอเจาะเลือด มันจะเจาะเลือดง่ายครับผม เลือดเขาอุ่นจะเจาะเลือดง่ายครับ ถ้าตัวเย็นเจาะเลือดยากครับผม ก็เลยต้องพาออกกำลังกายตอนเช้าๆ ก่อนนะครับ ไปแล้ว ไปแล้ว ฮะ เออ มา <laughs> มาเลยมา จะพาวิ่งเล่นนะครับ ทางนี้ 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 เร็ว ทางนี้มา มา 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 มาเร็ว เร็ว มา มา มาเร็ว พ่อจะพาวิ่งเร็ว มาเร็ว มา วิ่งเร็ว วิ่ง มา ออกกำลังกายเร็ว มาเร็ว โอ้ โอ้ เร็ว มา มา มาเร็ว วิ่ง วิ่ง มา มา เร็ว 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 มา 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 มาเร็ว มา เฮ้ย มา มาเร็ว มา มา มาเร็ว มา มาเร็ว เร็ว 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 เฮ้ย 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 เห็นพี่เซียร์ครับผม ติดพี่เซียร์มากเลย นั่น นั่น เห็นพี่เซียร์แล้วนั่น ทางนี้ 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 เออ นั่น นั่น โอ้โห วิ่งตามหาพี่เขาครับ อะ นั่น นั่น ติด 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 คิดถึง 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 คิดถึงพี่เซียเขา โอ้ โอ้ ไม่สนใจคุณพ่อเลยครับ สนใจแต่พี่เขา นี่ โอ้ ไหน ขาดกันไม่ได้บ่ ฮะ แค่ 2 นาทีนี่ ขาดไม่ได้เลย พี่เซียลงพาวิ่งสิลูก พาวิ่งหน่อย เนี่ย เดินไปก่อนเลย แอบไปก่อนเลย ดูสิจะวิ่งตามไหม ดูสิจะวิ่งตามไหม ฮะ นั่น ไปแล้ว พี่เซียไปแล้ว พี่เซียไปแล้วนั่น ไปไหนนั่น เดินเที่ยวแต่เช้าเลยนะเนี่ยนะ นี่ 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 ทำอะไรน่ะ โอ้ สระใหญ่ครับ ท่านผู้ชม สระใหญ่ งามโชคอยากลงสระใหญ่แล้ว โอ้ย กินอะไรนะ หืม ต้นอะไรเนี่ย หืม กินได้ป่ะนี่ฮะ โอ้ หนูเก่งจังเลย หนูรู้จักของกินด้วยเนี่ย ต้นเขาเรียกต้นอะไรเนี่ย น่ะ พี่เซียพาไปไหนนั่น ฮะ ฮะ โอ้ย เนาะ งามโชคจะลงไปอาบน้ำบ่นี่ฮึ นั่นพี่เขาลงไปแล้วนั่น โชค โชค พี่ลงไปแล้วนั่น พี่ลงไปแล้วนั่น เขาลงไปแล้ว ไป ไปวะ อ๋อ อุ้ย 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 พี่เซียร์พาขึ้น อุ้ย อุ้ย พาลงไปแล้ว ลงไปดูเลยนะ ป่าหญ้าโอ้ หญ้าสวย โอ้ย หญ้าสวยเลย งามโชค เอา เอา ค่อยๆ กระดึบ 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 เอา กระดึบ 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 เออ หญ้าปลูกด้วยนั่น ฮะ ฮะ บาดที่นี่ คุณหมอจะว่าไหมนี่ ฮะ ฮะ เฮ้ย คุณหมอจะว่าไหม งามโชค เฮ้ย งามโชคแอบเข้าไปแล้วครับท่านผู้ชม มองไม่เห็นงามโชคแล้ว เฮ้ย เฮ้ย มองไม่เห็นงามโชคครับ ตอนนี้เจอป่าหญ้าครับผม ป่าหญ้าครับ เจอป่าหญ้ามุดหายไปเลย เฮ้ย ไหนล่ะ ใส่ละขโมยปะนี่ ฮะ ใส่ละขโมยปะนี่ หายไปใส่ ฮะ ได้ยินแต่เสียงครับผม ได้ยินแต่เสียง หาคนไม่เจอ ไหนล่ะ ตัวนี้หายแล้วนี่ เอ้า ฮะ หายแล้วนี่ หายช้างแล้ว โชค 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 มา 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 ออกมา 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 โชค โชค ออกมา ออกมา โชค มาแล้วมา เฮ้ย มา มา ไม่ยอมออกมาวันนี้ เฮ้ย มา โชค มา โชค มา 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 มาเร็ว มา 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 เฮ้ย เอา มา มา เอา ออกมา เฮ้ย เฮ้ย มา เฮ้ย เอา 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 ออกแล้ว เออ หมอนี่ มา ออกมา มาเร็ว หมอตีเด้อ มาเร็ว มาเร็ว ไปตัดออก ตัดดีๆ กินดีๆ ไหนดิ พี่ตัวแสบครับ กับน้องตัวป่วนนะครับ พาไปลงไอ้สวนหญ้าคุณหมอเนาะ นั่น ดูท้อง ตับออกมาครับ ท้องป่องเลยครับ นั่น นั่น เออ แต่ออกมาขี้แตกเลย กินเยอะ <laughs> เออ ขโมยกินหญ้าคุณหมอนะครับ กลับออกมาท้องป่องเลยครับ ขี้แตกเลย อ้าว จะไปไหนอีก ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่วอร์มร่างกาย โอ้ ไปแล้ว นั่น นั่น ไปแล้ว ขี้ขโมยไปแล้ว วอร์มร่างกายตอนเช้าครับผม จะให้ร่างกายอบอุ่นเนาะ พอได้เจาะเลือดได้ง่ายขึ้นครับ เลือดจะไม่หนืดครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พวกเราด้วยครับ Ole Fc Thailand ครับ เฮ้ย ไม่ได้ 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 พอแล้ว พอแล้ว โชค ดู เฮ้ย คุณหมอจะตีเอา เร็ว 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 ถอย ถอย ถอย